สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับที่ผมจะมาชี้เป้าโปรโมชั่นจักรยานลดราคานะครับในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆหนูๆนะครับแล้วก็เข้าสู่นะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับสำหรับทุกๆท่านที่กำลังมองหาจักรยานนะครับไว้เพื่อการออกกำลังกายนะครับหรือปั่นท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าเหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ภายในร้าน Top Gear Cycling แล้วนะครับภายในร้านนะครับนอกจากจะมีจักรยานสาย sport performance อย่างแบรนด์ Optima แล้วนะครับก็จะมีจักรยานหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะจักรยานแบบพับได้นะครับจักรยานแม่บ้านหรือว่าจะเป็นเสือหมอบหลักพันนะฮะหรือว่าจะเป็นจักรยานเสือหมอบสำหรับเด็กนะครับในแบรนด์ Meadow นะครับก็ยังมีให้เลือกรับชมอีกมากมายนะครับเดี๋ยวลองไปพูดคุยกับพนักงานดูแลภายในร้านกันครับ
สวัสดีครับ ผมสองนะครับ เป็นผู้ดูแลร้าน Top Gear Cycling หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งก็คือ Optima สำนักงานใหญ่นะครับ ร้าน Top Gear Cycling เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ปิดให้บริการ หนึ่ง วันคือวันอาทิตย์นะครับสำหรับคนที่สะดวกเข้ามาใช้บริการในวันหยุดนะครับ ทางร้านเปิดให้บริการในวันเสาร์นะครับ หากลูกค้าไม่สะดวกใช้บริการในเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ลูกค้าสามารถแจ้งล่วงหน้ากับทางร้านได้นะครับ ทางร้านมีช่างมาให้บริการ standby ถึง สองทุ่มนะครับ และตอนนี้นะครับร้าน Top Gear Cycling มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนตุลาคม ชื่อโปรโมชั่นว่าตุลาหรรษาปั่นสนุกสุขทั้งบ้านนะครับ ยังไงก็เชิญชมสินค้าในร้าน ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมขอเดินไปชมสินค้าภายในร้านที่น่าสนใจก่อนนะครับพี่สอง
ยินดีให้บริการครับโค้ช
ครับผม โปรโมชั่นภายในร้านก็จะมีทั้งหมด สิบสอง รุ่นนะครับ แต่ผมเลือกมา หนึ่ง รุ่นนะฮะนะครับฝึกซ้อมบนเทรนเนอร์นะฮะ ก็คือรุ่น Corsa อาร์ สองพัน Plus นะครับ ที่ซื้อจักรยานแถมเสื้อจักรยานอีกหนึ่งตัวนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นจักรยานที่ปั่นนุ่มขี่สบายนะครับ ราคาเริ่มต้นหมื่นกว่าบาทเนี่ย ใช้ได้ทั้งบนเทรนเนอร์แล้วก็บนถนนเลยนะครับ นอกเหนือจาก Corsa อาร์ สองพัน Plus แล้วนะครับ ผมก็ยังมีจักรยานนะครับแม่บ้านที่มีตะกร้าด้านหน้าแบบนี้นะครับไว้ฝากภรรยานะครับ แล้วก็ จะเป็นจักรยานเด็กนะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่มาจากแบรนด์ Meadow นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่ผมแนะนำมาแล้วนะครับ ก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะฮะหรือจะเป็นเสื้อปั่นจักรยาน อุปกรณ์การออกกำลังกายมีอีกหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปนะครับโปรโมชั่นต่างๆเอาไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าเข้าไปชมที่เว็บไซต์ Top Gear Cycling หรือ Optima Bike ได้เลยนะครับ และสำหรับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ที่นี่เขาก็ยังมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ กับบัตร เค ที ซี เอส ซี บี นะครับ แล้วก็ K-Bank อีกด้วยนะครับสำหรับรถจักรยานที่รุ่นที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับ เรียกว่าไปให้สุดแล้วไปอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันนะครับ ปิดท้ายนะครับสำหรับแผนที่การเดินทางมายังร้าน Top Gear Cycling นะครับมาได้ไม่ยากอยู่ใกล้ๆ สนามปั่นจักรยานมงคลจิตเจริญสุขอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวแผนที่จะขึ้นให้ดูตรงด้านนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าโปรโมชั่นดีๆจากทาง Optima Bike อีกด้วยนะครับ